โรงเรียนเรามีหมดเลยเนี่ย เราเด็กของมันเอาเอาทุกอย่างอ่ะเงินกระเป๋า เอาไปฉีกหูเอาไปกัด
เคยโดนแย่งของตอนหนูเดินหนูเดินขบวนงานลอยกระทงแล้วมันก็โดดแย่งกระทงหนูเลย
นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนใกล้กับพระปรางค์สามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ค่ะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากปัญหาลิงเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะอยู่ในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนอย่างเช่นที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยแห่งนี้โดยเฉพาะในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนและช่วงเย็นหลังเลิกเรียนค่ะจะมีลิงจำนวนมากเข้ามาก่อกวนสร้างความวุ่นวายให้กับนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้จนทำให้เกิดปัญหาลิงเมืองกับเด็กค่ะ
เพื่อนที่เพิ่งไปซื้อของที่มินิมาร์ทด้วยกันก็ เดินมาแล้วก็ถือ ถือถุงขนมครับแล้วก็ ลิงมันก็ เข้ามากระโจนแย่งถุงขนมไป แล้วผมก็โดนด้วย
ลิงขึ้นมาสามตัวบนสะพานลอยหนูอยู่คนเดียวหนูก็แบบอ่ะเอาแล้ว <laughs> หนูเก็บโทรศัพท์เก็บ AirPods แล้วก็แบบพวงกุญแจค่ะห้อยอยู่ก็เก็บเข้าไปข้างในแต่ว่ามันรู้ ใช่หนูหนูเดินผ่านไปแล้วมันก็เดินเดินตามย้อนหลังกลับมาใหม่แล้วก็แบบกระโดดขึ้นมาตรงเนี้ยแล้วก็แบบเอาพวงกุญแจไป
นอกจากก่อกวนและคุกคามนักเรียนฝูงลิงยังเข้ามาทำลายสิ่งของและสร้างความสกปรกให้กับอาคารและพื้นที่ของโรงเรียน แม้โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจะสร้างการรับรู้การป้องกันตัวให้กับเด็กและออกมาตรการแก้ทุกปัญหาที่ลิงก่อแต่ก็สู้การปรับตัวของลิงไม่ได้ ตะข่ายที่เห็นกั้นรั้วสระว่ายน้ำอยู่นี้ค่ะจะเห็นว่าเป็นตะข่ายที่นำมาป้องกันฝูงลิงค่ะที่จะเข้ามาสร้างความสกปรกให้กับสระว่ายน้ำแห่งนี้ซึ่งนอกจากการทำตะข่ายล้อมรั้วบริเวณนี้นะคะทางโรงเรียนค่ะยังมีการทำตะข่ายล้อมรั้วบริเวณอาคารและสถานที่ต่างๆของโรงเรียนค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ลิงนะคะเข้าไปรบกวนการเรียนการสอนของนักเรียนค่ะ
เราไม่อยากทำให้ภาพมันเกิดว่าเอ๊ะคนเราต้อง ต้องอยู่ในกรงแทนแทนสัตว์เหรอหนึ่ง สองเรื่องเรื่องงบประมาณมันจะทุ่มมาลงตรงเนี้ย ไม่ได้สามเราก็หาวิธีการแก้ปัญหาอย่างอื่นได้ไหม เราก็คิดกันก็คือแก้ตามพฤติกรรมมันนี่แหละ เราจะไปฆ่ามันเราจะไปทำร้ายมันมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องอยู่ด้วยการพฤติกรรมมันมียังไงเราก็ต้อง ป้องกันไม่ให้มันเกิดพฤติกรรมแบบนั้น
ลิงเข้าไปในโรงเรียนไปแย่งกระเป๋าแย่งหนังสือรองเท้ารองเท้าเขาน่าจะย้ายไปที่อื่น เพราะว่ามันไม่มันไม่เหมาะกับอยู่ในเมืองแต่อยู่ได้แต่อยู่ในในขอบเขตแต่ไม่ใช่ว่ามันมาเยอะขนาดนี้
นี่ล้วงเรียนนะเนี่ย
คงจะดีกว่าถ้าเกิดว่าลิงกับเราอะค่ะอยู่กันเป็นสัดส่วนเนาะแยกกันอยู่
การอยู่ร่วมกันระหว่างลิงกับนักเรียนค่ะเป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคนพยายามทำให้เกิดขึ้นให้ได้แต่นักเรียนหลายคนค่ะก็สะท้อนว่าจะดีกว่าไหมถ้ามีการแยกระหว่างลิงกับคนออกจากกันให้อยู่เป็นสัดส่วนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนที่จะมาเรียนได้อย่างไร้ข้อกังวลค่ะ